คลิปนี้พามาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี มาเช็คอินหลาย ๆ ที่ แต่ที่แรกที่จะมาวันนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติเขื่อนแก่งกระจาน
เขื่อนแก่งกระจานเป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย กั้นแม่น้ำเพชรบุรี สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2509 เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีประมาณ 53 กิโลเมตร เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ มีกิจกรรมหลายอย่างให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือชมวิวรอบเขื่อน หรือจะพักค้างคืน ก็จะมีรีสอร์ทไว้คอยให้บริการเช่นกันครับ
นั่งเรือหางยาวไปชมบรรยากาศ ภายในเขื่อนของเขื่อนแก่งกระจาน ค่าเรือ 600 บาทต่อเที่ยว รอบหนึ่งวิ่งประมาณ 40 นาที
จุดเช็คอินที่ 2 วัดข่อย ที่นี่มีความงดงามของพระธาตุจิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏที่มีการนำงานศิลปะชั้นสูงของช่างเมืองเพชร หรือเรียกว่าช่างสิบหมู่ มาเป็นส่วนร่วม สร้างอาคารเพื่อเทิดทูนบูชาพระศาสนา ให้เกิดความสวยงามตามความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน จนเรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนศิลป์หนึ่งเดียวในโลก
อย่าลืมมาเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมองหาป้าย SHA เอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยที่จังหวัดเพชรบุรีมีโรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรมซันได้มาตรฐาน SHA ที่นี่แห่งนี้นะคะ
วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดีครับ มีโบราณสถานที่สำคัญ คือพระปรางห้ายอดสีขาว มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ อยู่มุมไหนก็สามารถมองเห็นได้เด่นชัด และอยู่คู่เมืองเพชรบุรีมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีพระวิหารหลวง ซึ่งภายในประกอบไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุครับ
มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี จุดเช็คอินที่ต้องมาเลยก็คือตลาดชุมชนริมน้ำมี street art ให้ถ่ายรูปแล้วก็มีของกินอร่อยๆ ให้ลิ้มลองมากมาย
ชุมชนซอยตลาดริมน้ำเพชรบุรี เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมพื้นถิ่นเข้ากับความคลาสสิกได้อย่างลงตัว เป็นชุมชนตึกแถวโบราณที่ค้าขายมานานหลายสิบปี มีภาพวาด street art แสนน่ารักตามผนังบ้านเรือน ที่สะท้อนเรื่องราวของความเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถมาเดินชมวิถีชีวิตของชาวตลาดเมืองเพชร แถมยังได้ถ่ายรูปกับภาพวาดสวยๆอีกด้วยครับ มาถึงที่นี่ต้องมาลองชิมข้าวแช่แม่ออน หากไม่ได้ลิ้มรสความอร่อย ก็เหมือนมาไม่ถึงครับ
ก็ป้าขายก็ประมาณ 40 ปีแล้ว อยู่ที่ตลาดริมน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นปลากระเบนผัดหวานค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นลูกกะปิค่ะ
ตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นไชโป๊ค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามร้านทองเจ๊หยกค่ะ ทางเข้านะคะ เปิดตั้งแต่8โมงครึ่งถึง4โมงเย็นค่ะ
เขาวัง หรืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี เขาวังมีเจดีย์และอาคารสีขาวเป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง 92 เมตร เดิมเรียกว่าเขาสมณะ หรือเขาคีรี
ครับ
ครับโอ้ยสวนลุงถนอมมีต้นตาลเยอะเลยค่ะ กี่ไร่ครับที่เนี่ย
ตรงนี้10ไร่ครับ
10ไร่เหรอฮะ แล้วมีต้นตาลเท่าไหร่คะ
450 ต้น
450 ต้น อ๋อ เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการทำน้ำตาลสด
ครับผม
นะคะ แล้วนี่คุณพี่ทำอะไรอยู่คะ
อันนี้เพิ่งเอาน้ำตาลลงมาจากยอดครับ
เหรอคะ ต้องเก็บทุกวัน
ต้องเก็บทุกวัน
ค่ะอ๋อ อันนี้เป็นรุ่น
รุ่นลูก
รุ่นลูกของลุงถนอมแล้วนะคะ อย่าลืมแวะมากันนะคะ เพชรบุรีประทับใจมาก ๆ ตอนนี้เรามาจบทริปกันที่สวนต้นตาลลุงถนอม เป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำน้ำตาลสด อยากให้ทุกคนมาแวะเที่ยวที่นี่ก่อนจะกลับบ้านซื้อของฝากนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้จบกันแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย